ว นี่อยู่ในขบวนที่ 3 นะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับขบวนที่ 3 ด้วยครับ
The third position Contemporary Orchestra, the วัดเหนือ Community Group and สะพานสี Temple Commune Sub-District together perform the performance ลำเพลินกกขาขาวสาวสกลนคร By บ่อแสนพันมิตรภาพ Community School number 211 กุสุมา District after about 80 people.
สวยมากครับ เป็นการแต่งชุดผ้าย้อมคำมัดหมี่นะครับ ผ้าฝ้ายย้อมคำมัดหมี่ และคาดด้วยสบายลายผ้าขาวม้า หรือเรียกว่าผ้าแพร ภาษาอีสานเรียกว่าผ้าแพร ผ้าขาวม้าเป็นภาษากลาง ซึ่งเอามาใช้นะครับ ที่จริงเรียกว่าผ้าแพรนะครับ สวยมากๆในขบวนองค์การบริหารส่วนตำบลขมิ้นครับผม ขอเสียงทีมงานองค์การบริหารส่วนตำบลขมิ้นหน่อยแล้ว นี่ยังเหนียวแน่น
ยังไม่ไปไหนนะคะ เพิ่งจะขบวนที่
ยังเหนียวแน่น 3 ครับผม
3 นะคะ
มาแล้วครับ ฟ้อนลำเพลินกกขาขาวสาวสกลนคร จากวัดสะพานศรีนะครับ
เขาบอกว่าอะไรขบวนนี้นะคะมีดาราอยู่ด้วยนะคะ แต่ดิฉันยังไม่เห็นเลย
โอ้ เขาบอกว่าขบวนที่ 3 นี้จะมีดารานะครับ ชื่อว่าน้องชมพู่อธิตาพยัคฆ์ดารานักแสดงจากช่อง 8 ครับ
ค่ะ ยกมือให้หน่อยนะคะ ไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหน หรือไปแล้ว <laughs>
ลำเพลินกกขาขาว วัดสะพานสี ขับร้องสดๆเลยนะครับ
สอและลงสาวอยู่ไกลหัวจิตหัวใจบ่ทิ้งเชื้อเผ่าพันธุ์โลกาจะเปลี่ยนพันโลกาจะเปลี่ยนพันในใจเธอนั้นก็ยังมีหมอลำในใจเธอนั้นก็ยังมีหมอลำไปทำลำเตอละดอกฟังลำโอ้ก็อยู่จะเห็นบนบางที่เสือ หากินอยู่กรุงแดนไกลหากินอยู่กรุงแดนไกลมีบุญเมื่อไรจะย้อนคืนกลับมาหมอลำมาแล้วพอแล้วเงินก็สู่ระวงเปิดระเบิดบ่ พอลอยนั่งกันสุขมาตุ้มมารุมหน้าเวทีหมอลำกระเทยน้อยก็ปอดงานกระเทยสวยก็หน้างานสองฝรั่งคงเป็นไทยเรื่องเราในสองฝรั่งคงเป็นไทยแนวความตายเอาอยู่ไม่ให้พูดก็รอหลังฟังระเบิดแล้วมันสะบัดหัวใจระเบิดแล้วมันสะบัดหัวใจเขาเป็นไปเราไม่เพียเลยต้องลางกระโดดดอกโดดดอยต้องลางกระโดดดอกโดดดอยใส่กองก็มาบ้านใส่กันละ ใจวันนั้นเขามาใส่กันหน้าเวที มาใส่กันหน้าเวที เอาเชิญเชิญเชิญขอเชิญไปกันเอาเชิญเชิญเชิญขอเชิญเข้ามามีสุขมีลมชาให้มันถูกหน้าเวที ให้มันถูกหน้าเวที
เป็นไงบ้างครับลำเพลิน กกขาขาวปรบมือให้กับทีมงานน้องๆนักแสดงด้วยครับสุดยอดมาก สุดยอดมากครับ อันนี้บรรยายให้กับนักท่องเที่ยวที่อยู่ต่างภาคฟังนะครับคนอีสานไม่ว่าจะทุกข์จะโศกต้องสนุกไว้ก่อน มาแล้วครับนี่คือปราสาทผึ้งโบราณนะครับแบบโบราณจะเป็นแบบนี้นะครับจากวัดสะพานศรีครับปราสาทผึ้งโบราณนะครับนี่คือตัวองค์ปราสาทนะครับ ข้างบนก็จะมีพระพุทธรูปนะครับประดิษฐานอยู่ถ้าเกิด ใครอยากขอพรก็ขอพรได้เด้อ แล้วก็ตามด้วยนะครับผม ปราสาทผึ้งประยุกต์ครับ ผ่านไปแล้วคือปราสาทผึ้งโบราณครับแล้วก็ ปราสาทผึ้งประยุกต์ครับจากวัดสะพานศรี ก็มีบุษบกนะครับรถบุษบกนำหน้านะครับงดงามมากเลย โอ้โหทำไมสวยจังเลยครูจูนขนลุกเลย
ดิฉันบอกแล้วว่าจะอลังการและมหัศจรรย์ขึ้นทุกปีแล้วก็สวยงามจริงๆเลยค่ะขอเสียงปรบมือให้กับวัดสะพานสีด้วยค่ะ โอ้ลูกๆก็น่ารักสวัสดีค่ะ
สุดยอดครับสวยงามมากครับ อันนี้ก็ลูกครูจูนอีกก็เหรอ
ค่ะ <laughs>
หนุ่มหล่อสาวสวยนะครับน้องวัดสะพานศรีของเรา โอ้โหสวยมากเลยครับปราสาทผึ้งนะครับในปีนี้ปราสาทผึ้งวัดสะพานศรีของเรานะครับ บอกว่าเป็นปราสาทผึ้งทรงจัตุรมุขนะครับทรงจัตุรมุขย่อไม้12เป็นปราสาทผึ้ง5ยอดมีบริวารปราสาท4หลัง โดยได้